พามาชมต้นฤาษีผสมกันค่ะ ตัวนี้อุ๋มได้มาแค่กระถางเดียวใช่ไหม แต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ย ตัดแล้วก็แตก แดดจะเป็นแบบเช้ายันบ่ายเลยนะคะ แต่จะมีร่มมั่งลำไรมั่ง แล้วแต่ช่วงเวลาของแสงแดด มีหลายตัวค่ะตัวนี้ มีหลายสีว่างั้นเถอะ พอกระถางที่ได้มาก็จะเป็นอันเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กๆค่ะ คนละกระถางกัน จะบอกว่าได้มากระถางเดียวไม่ได้เนาะ ได้มาอย่างละสีละกระถาง มาปลูกรวมๆกันค่ะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เป็นฤาษีผสมเหมือนกัน สวยดีนะคะ ปลูกประดับชอบแดดด้วยนะ แบบยิ่งแดดสีจะแบบเข้มเลยค่ะ ถ้าไม่แดดนะ สีเขาจะจืดๆ จะไม่ค่อยออกแบบสีแบบเข้มเท่าไหร่ อันนี้ก็ย้อยจนไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> มีใครเลี้ยงฤาษีผสมมั่ง สวยนะ ใช้วิธีการปักชำเลยค่ะ อันนี้คือดอกของเขา เขาผสมเกสรเหมือนบอนสีเลยเนาะ แต่อุ๋มยังไม่เคยทดลองนะคะ นี่คือสีของต้นนี้ มีสาวน้อยที่เสียงดังตลอดเวลา เดี๋ยวพาไปดู กล้าหาญค่ะ อุ๋มมีนกอยู่สองตัวนะคะ คอกคาเทล ใช่ลูก เนี่ยค่ะ อันนี้คือกล้าหาญ แต่ว่าเมื่อวานฝอยทองเพิ่งจะตายไปค่ะ ใช่ เขาก็เลยร้องหาฝอยทอง เพราะเขาเป็นคู่เป็นพี่น้องกันค่ะ ก็เนาะ อยู่กับอุ๋มมา 4 ปีแล้วค่ะ ฝอยทองเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าพอดีอุ๋มมีเลี้ยงหมาด้วย แล้วเขาก็ชอบมากบดินฝังดิน เอาทุกอย่างมาฝัง แล้วก็ชอบวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยห้ามเขาไม่ได้ ทำให้นกเราตกใจ แต่เจ้าตัวนี้เขาแข็งแรง แล้วเขาก็คุ้นเคยกับคนมากๆ มากกว่าฝอยทอง เขาก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะ จะขี้โวยวายมากกว่า นิสัยจะแบบว่าเอาแต่ใจ <laughs> เพราะเป็นนกโปรดของพี่พลอยเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าอุ๋มมาอยู่เงี้ย คือจะให้หากะเพราหรืออะไรมาให้ป้อนให้ได้อะ เนี่ย ใช่ พามาชมต้นไม้แล้วก็พามาดูนกโปรด <laughs> กล้าหาญ อุ้ย เสียงเธอดังไปหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ย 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 คือช่วยเอาอะไรให้ฉันกินได้แล้วนะมนุษย์ ใช่ นุชต้องเอาอะไรให้ฉันกิน เขาเป็นตัวเมียค่ะ กล้าหาญนะคะ ตัวเมียจะไม่ร้องเพลง แต่จะโวยวายแบบนี้ <laughs> ใครทาแก้มให้หนูคะ ใครทาแก้มให้หนูคะไอ้ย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 ะ โชว์ค่ะ โชว์ปีโชว์เมื่อวานอาบน้ำไป ตัวโวยวายไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ อันนี้ทำกรงให้ทำขยับกรงให้เขาใหม่มาชิดนี่เพื่อให้พี่จิเขาเดินบนรอบไปขุด ดินขุดทรายฝังของกินได้ค่ะ ถ้าไม่นั้นเขาจะมากวนน้องค่ะ เราก็เลยพยายามปรับไม่ให้เขามาป่วนน้อง ปิดทุกอย่างไม่ให้เขาเข้า อันนี้จะเป็นที่อยู่ของกล้าหาญทำกรงกันเอง ประมาณนี้ อยู่ใต้ต้นล่ำซำเห็นไหมคะ แอบดูเธออยู่